ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับในประเภทมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นมีดลักษณะควานช้างนะครับของ หลวงพ่อเดิมนะครับที่อยู่ในยุคกลางนะครับเป็นงานของช่างฉิมนะครับวันนี้นะครับก็ได้มาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับเป็นมีดที่ สมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นมีดยุคกลางนะครับของช่างฉิมนะครับเนื่องจากวิดีโอของผมนี่ทำประเภทมีด ยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ไว้อย่าง มากมายนะครับวันนี้ก็เลยมาทำ ยุคกลางบ้างนะครับสำหรับ ประเภทด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกประวัติความเป็นมานะครับของ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับเล่มนี้นะครับของช่างฉิมยุคกลางเล่มนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมได้มาแถว หนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับแถวหนองบัวนะครับ ลักษณะมีดด้ามไม้ฝักไม้อย่างนี้นะครับส่วนมากจะอยู่กับ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่อยู่บริเวณรอบวัดหนองโพนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนตอนที่หลวงพ่อเดิมยังไม่มรณภาพนี้นะครับก็ ชาวบ้านนะครับไปที่วัด ของหลวงพ่อเดิมบ่อยนะครับวัดหนองโพนะครับไปบางทีก็ไปช่วยงานนะครับหลวงพ่อเดิมนี่เป็นคนที่ เป็นพระที่เมตตานะครับหรือว่าเป็นเป็นพระผู้ให้นะครับบางทีไปช่วยงานที่วัดก็ได้มอบนะครับวัตถุมงคลให้นะครับ ให้ลูกศิษย์นะครับที่ไปช่วยงานนะครับบางคนนี่ไม่ได้ใช้ตังค์ในการสร้างนะครับ ตามประวัติที่เขาเล่าเล่ากันมานะครับบางเล่มนี้ที่ผมได้มานะครับในสมัยก่อนตอนที่ทางรุ่นปู่รุ่นพ่อเขายังอยู่นะครับก็ได้ไปช่วยวัดหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมก็ได้มอบให้นะครับบางคนก็ ทางรุ่นปู่รุ่นพ่อเขาเลี้ยงช้างให้หลวงพ่อเดิมนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้เงินนะครับในการ สร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้มอบให้นะครับวันนี้นะครับก็ได้ เอามาทำนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับหนึ่งเล่มนะครับในประเภทนะด้ามไม้ฝักไม้ยุคกลางนะครับเป็นงาน ของช่างฉิมนะครับเป็นมีดที่อยู่ในปีประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับเป็นมีดยุคกลางนะครับ ได้มาจากชาวบ้านแถวหนองบัวนะครับ อยู่ในประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับไม่เกินนะครับไม่เกินนี้นะครับ ไม่มากไปกว่านี้หรือไม่น้อยไปกว่านี้นะครับอยู่ในช่วงปีประมาณ พศ เจ็ดสิบกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ชมหนึ่งเล่มนะครับวันนี้นะครับมาดูธรรมชาตินะครับของตัวมีดนะครับ แล้วเป็นมีดที่เขาใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับตามประวัติความเป็นมาแล้วก็ลักษณะตัวมีดที่เราเห็นนะครับตามธรรมชาติ ที่ตาเราเห็นด้วยตาเราเองนะครับนี่ลักษณะเชือกอันนี้นะครับนี่ที่เขา รัดที่ตัวฝักนะครับเหตุผลก็คือในการเข้าป่านะครับในสมัยก่อนนะครับหรือเวลาการเดินทางนะครับของควานช้างนะครับหรือว่าคนที่เหน็บมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยเขาก็จะเหน็บอยู่ข้างตัวนะครับในคนในสมัยก่อนนะครับใครที่ บ้านนะครับมีรุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับหรือทวดหรือรุ่นปู่ยังอยู่นะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าที่ทำเชือกไว้อย่างนี้นะครับเพราะในสมัยก่อนนะครับเขาจะนิยมนะครับเหน็บข้างตัวนะครับหรือว่า พกนะครับข้างตัวนะครับเวลาเข้าป่านะครับจะสะดวกนะครับไม่ได้มาถือนะครับ ที่เชือกนี้ทำไว้เพราะว่า คนในสมัยก่อนนี้เขามีเหตุมีผลนะครับในการทำนะครับ ที่เชือกนี้มีขึ้นมาเพราะว่าในการ เข้าป่านะครับเหน็บไว้ข้างตัวหรือห้อยไว้ข้างตัวนะครับจะไม่ได้เกะกะไม่ต้องถือนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับเป็นลักษณะมีดควานช้างนะครับแต่ว่า เจ้าของนี้ไม่ได้เลี้ยงช้างนะครับนี่เจ้าของที่ ผมได้มานะครับนี่ตามประวัติเขาไม่ได้เลี้ยงช้างนะครับแค่มีลักษณะเป็นสิบหกนิ้วนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าลักษณะควานช้างนะครับ นี่ตามประวัติเขาไม่ได้ใช้เลี้ยงช้างนะครับเป็นมีดที่ เขาใช้พกติดตัวนะครับเวลาเดินทางนะครับในสมัยก่อนนะครับก็จะเดินทางก็ ไม่ได้มีรถนะครับเพราะประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ แล้วเป็นชาวบ้านนะครับเวลาเข้าไป เข้าไปในป่านะครับเขาก็จะนิยมนะครับพก มีเหน็บข้างตัวไปอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ ประวัติความเป็นมานะครับดีนะครับแล้วเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับเป็นมีดของช่างฉิมนะครับ แถวหนองบัวนะครับหรือว่าแถว รอบๆนะครับ มาที่ผมได้มานะครับบ่อยนะครับส่วนมากจะเป็นของช่างฉิมนะครับ ของช่างสอนนี่ก็น้อยนะครับ แต่พอได้มาของช่างสอนนี่แต่ละเล่มนี่ก็สวยนะครับแล้วก็สมบูรณ์นะครับส่วนมากจะได้เป็นของช่างฉิมนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น ช่าง ช่างฉิมนะครับในยุคกลางนะครับ เนี่ยเก่าแล้วสมบูรณ์มากนะครับอันนี้เขาไม่ได้ใช้ฟันหรือว่าใช้อะไรนะครับเนี่ย เราดูธรรมชาติตรงถ้วยโลหะนะครับสนิมที่เกิดขึ้นตามตามธรรมชาตินะครับเนี่ยเราเป็นฝักกระด้ามเดิมๆนะครับมีดอย่างนี้คือมีดที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ หายากนะครับถ้าเราไม่ได้เจอจากชาวบ้านชาวบ้านนี่เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะเจอจากที่ไหนนะครับสำหรับ ประเภทมีดอย่างนี้นะครับแล้วสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลายนะครับ นี่นะครับเป็นของช่างฉิมนะครับที่มีธรรมชาตินะครับสูงนะครับแล้วเป็นลาย อีกหนึ่งลายนะครับของช่างฉิมนะครับที่ เซียนนะครับหรือนักสะสมนะครับยกให้เป็นลายที่นิยมนะครับ แล้วมีดเล่มนี้นี่สมบูรณ์มากนะครับ นี่อันนี้คือผมไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าจะให้ดูธรรมชาตินะครับนี่คือผมจับไปนี่สนิมนี่ติดมือเต็มเลยนะครับ แล้วผมก็จะไม่เช็ดนะครับผมจะให้อยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ ดูลักษณะโลหะนะครับ ว่ามีดที่ผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับ ที่ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีดยังไงนะครับ ที่เรียกว่าทันนะครับ วิดีโอผมก็จะมาทำให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับในทุกๆยุคนะครับเริ่มตั้งแต่ยุค ยุคต้นนะครับยุคต้นนี้ผมก็ทำไป เกือบร้อยวิดีโอนะครับสำหรับแค่มีดยุคต้นนะครับอันนี้ผมก็จะมาทำมีดยุคกลางแล้วนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมก็ทำ เอาประเภทวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนี่หลายอย่างนะครับประเภทผ้ายันบ้างนะครับ เสื้อยันบ้างนะครับมีดหมอนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นี่จะเป็นประเภทมีดหมอนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่า เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ หรือว่า คนต้องการเยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็มาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับโดยตัวผมก็เป็นคนที่สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยมาทำให้ทุกท่านได้รับชม ได้บ่อยนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมประเภทนะมีด้ามไม้ฝักไม้นี่ผมเก็บไว้เยอะนะครับ ผมมีเยอะนะครับดูแค่ผมทำมา ประมาณ ไม่ถึงปีนะครับเนี่ยผมล่อไปเกือบร้อยเล่มแล้วนะครับสำหรับประเภทด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับดูธรรมชาตินะครับของวัสดุนะครับและโลหะนะครับนี่ดูที่มือผมนะครับนี่คือสนิมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แล้วผมไม่ได้เช็ดนะครับ ถ้าไปอยู่ตามศูนย์พระเครื่องนะครับ หรือว่าคนที่เขาสะสมนะครับ เขาจะเช็ดจนเอี่ยมเลยนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้เช็ดนะครับ นี่นะครับ ตอนอยู่กับเจ้าของเก่านี่เขาก็ไม่ได้เช็ดนะครับ ผมก็ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ คลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ นานนะครับ มีดนี่ก็ ผ่านกาลเวลามานานนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็ นานนะครับ กว่าจะให้เกิดอย่างนี้อีก ถ้าไปเช็ดนี่ก็อีกนานนะครับ เก่ามากนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ปัจจุบันที่เจอนี่ก็ ไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ธรรมชาติอะไรก็ถูกลบเลือนไปหมดแล้วนะครับ เช็ดนะครับ ใช้น้ำมันใช้อะไรเช็ดนะครับ อ่าแต่ว่าส่วนตัวผมนี่ก็เช็ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเช็ดเล่มที่ เป็นสนิมหนักจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสนิมกินแค่ภายนอกแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เช็ดนะครับ เพราะว่าอยากให้คงธรรมชาติหรือว่าคงของเดิมๆไว้มากที่สุดนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็หาได้จากชาวบ้านชาวบ้านนะครับ แล้วไม่ใช่ทุกบ้านนะครับที่ เขาจะปล่อยนะครับ หรือว่าแบ่งบูชานะครับ ถ้าเราไม่ได้ ศรัทธาวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ได้แบ่งให้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ขอแบ่งมานะครับหนึ่งเล่มนะครับ เป็นช่างฉิมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมมีมีดยุคเดียวกันนะครับของช่างฉิมนะครับ ที่อยู่ในยุคกลางเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ลายตอกนะครับจะเป็นคนละลายนะครับแต่เป็นน่องสิงเหมือนกันนะครับนี่ผมจะให้ดูนะครับเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ ได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านเหมือนกันนะครับเป็นช่างฉิมนะครับสองเล่มนะครับเป็นน่องสิงเหมือนกันนะครับสามร่องเลือดเหมือนกันแต่ว่า ดูลายตอกนะครับ นี่เห็นไหม ถึงจะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับแต่ว่า บางทีนะครับการตอกนะครับการสั่งตอกแต่ละทีนะครับหรือการตอกของช่างนะครับบางทีก็ไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ถึงจะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับเนี่ยเราเป็นลายเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับนี่แต่ว่าดูนะครับ เห็นไหมตรงนี้จะ นี่จะมีข้างในนะครับนี่แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม แต่เป็นมีดยุคเดียวกันนะครับเนี่ยประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆเหมือนกันนะครับสองเล่มนี้นะครับเนี่ยเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่ลวดลายนะครับนิดหน่อยนะครับเนี่ยต่างกันแค่ขึ้นมาแค่ตรงนี้นะครับเนี่ย วันนี้นะครับก็ เอาไม้ชมอีกหนึ่งเล่มนะครับเป็นมีดที่สวยนะครับแล้วก็สมบูรณ์นะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับเป็นช่างฉิมนะครับยุคกลางนะครับสร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ เก้าสิบปีได้แล้วนะครับสำหรับเก้าสิบกว่าปีนะครับหรือประมาณเก้าสิบปีนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ เล่มตะกี้ก็เป็นมีดยุคเดียวกันนะครับก็ประมาณเก้าสิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ อยู่ในปีประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ วันนี้ก็คร่าวๆนะครับหนึ่งเล่มนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับประเภทด้ามไม้ฝักไม้ยุคกลางนะครับของช่างฉิมนะครับ หากใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ หากใครนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับจะส่งมาสอบถามผมนะครับก็ ส่งมาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับหรือติดต่อโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับไม่ได้รับตอบเกแท้หรือว่ารับตอบเช็คพระนะครับ ถ้าใครมาถามผมลักษณะนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับขอพูดในวิดีโอนี้ไว้เลยนะครับ อ่านี่นะครับก็ประมาณสิบนาทีนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ